ว้ายเหรอ
ดีพี่
สวัสดีค่ะ
ทำอะไรกันน่ะ
ดีครับ อ๋อไม่
สวัสดีงานครับอยู่บ้านน้องอยู่บ้านน้อง
พี่อยู่ไหนพี่อยู่ไหนพี่เล่นเกมเหรอ
ดูบอลหรือเปล่า
แมนยูแมนยูแมนยูเตะแชมป์
อ๋อ แมนยูจงเจริญพี่แมนยูจงเจริญ
เนี่ยเรา
เรามันคอเดียวกัน
ผมเข้าใจแล้วคุณเป็นแฟนกันก็อยู่ด้วยกันน่ะก็นอนด้วยกันไงผมรู้ไง
ไม่
ไม
ไม่อันนี้อยู่บ้านน้องอยู่บ้านน้อง
อันนี้มานั่งเล่นกับพวกน้องออฟน้องออฟน้องโอมน้องโจพี่แก๊ป
ใช่ 28นี้เราจะได้เจอกันนะครับ
28คุณโดนผมแน่คู่คุณเนี่ยโดนผมแน่แก๊งมาเป็นแก๊งแฟน
โดนอะไร
อ้าว
ฉันเลย
ก่อนที่จะว่าโดนพี่ดูพวกผมหน่อยกี่คนพี่
พี่มาในถิ่นผมนะครับ
น้องๆผมมันร้ายมากนะพี่แจ็ค
ผมไปเพราะพวกคุณเลยนะผม FC นะ
แล้วขอบคุณ
ชอบคุณจริงนะ
โอ้ขอบคุณครับ
ครับพี่ผมคิดถึงผมขอกอดหน่อยนะพี่
รักเลยรักเลย
ไม่ใช่ไม่ใช่
กอดให้ดูหน่อยกอดให้ดูหน่อยจะได้ฝันดีขอกอดหน่อย
นี่ไง นี่ไง
ไม่ใช่
นี่ไง
เนี่ยปายคุณออก
โอ้โค้ชเป็น
ปายคุณออกรถใหม่คุณก็ต้อง
ครับ
คุณออกรถใหม่ก็ต้องให้แฟนคุณเจิมบนรถอ่ะให้เขาจับมือพาไปนู่นไปนี่เนี่ย
จะ
โอ้
โอ
สุดยอด้มาก
เดี๋ยวผมหาทะเบียนให้เอาทะเบียนสวยๆผมให้ราคาพิเศษเลย
โอ้ได้ครับ
หายผมแล้วผมกำลังหาอยู่ตอนนี้
เดี๋ยวจัดให้เดี๋ยววันที่8เจอกันเลย
โอเค
ได้ครับ
ผมกำลังหาอยู่พี่ตอนนี้เอาไม่เกิน
จัด
5,000 นะพี่
เอ้า
เอาทุกอะไรนะ
เอาไม่เกิน 5,000
โอ้ย
ชอบพอเลย
นี่คือในวงการเนี่ยเขาเล่ามาว่าพี่เป็นหลอกขายยังไงผู้ใดบ้างนี่เฮ้ยมันหลอกขายปฏิเบียนเท่าเลยนี่
บอเราขายของวันนั้นผมเข้าไปดูพี่เขาขายรองเท้าอยู่แล้วขายตุ๊กตาด้วย
อีอย่างครับ
ไม่แต่เขาพูด
ของ
พี่
มา
สะสม
ขาย มีขนมขึ้นลาด้วยไปเอาปะล่ะ
นั่น
นั่นไง
เขาพูดมาแล้วพี่แจ็คแฟนฉันเนี่ยเป็นล้อขายรองเท้าปลอมให้กับดารา
เอ้ารองเท้าปลอมเหรอ
ไม่ แต่ผมเห็นพวกคุณน่ะโยนโปรโมทผมเป็นแจ็คแป๊บโฮกับแจ็คนู่นนี่
<laughs>
หาจริงอันนี้หาจริง
เอาแสดงว่าพี่อยู่ในกลุ่มเหรอพี่
ไม่ผมดูในนี่ครับใน TikTok แล้วก็
TikTok อ๋อ
ดูตามในกลุ่มอะไรเงี้ยครับแล้วก็ผมจะชอบดู
ครับ
IG ไปว่าแบบว่าเขาทำอะไรอะไรเงี้ย
โอ้
ครับ
ผมจะคอยดูแลให้คุณนุกเลยถ้าสมมุติว่า
ผมครับ โอ้
อ๋อ
ถ้าปายนี่ดื้อปุ๊บผมรายงานคุณเลย
ครับไม่ดื้อหรือเปล่าอ้วน
ครับเพื่อน ใช่ครับใช่
พี่แจ็คเป็นไงช่วง่นี้เป็นไงครับ
ใช
คิดถึงก็ช่วงนี้ก็ดูแลตัวเองแล้วก็เวลาทำอะไรก็ต้องแบบระวังให้มากขึ้นเพราะว่าบางทีมันเหมือนแบบ
ครับ อยู่
มันยังไม
บ้านใหม่หรือเปล่าเนี่ย
่
บ้านใหม่ไหมเนี่ยอยู่บ้านใหม่ไหมเนี่ย
ฮะ ขายเอาละขายบ้าน <laughs> ขายบ้าน
ขายบ้านแล้วทีนี้
ไม่เขาก็โพสต์ขายบ้านแหละแต่เขาซื้อบ้านใหม่ก็น่าจะ100
เดี๋ยวผม
กว่าล้านนะ
โอ้100 กว่าล้านเลยเหรอ
ใจเย็นบ้านผมทำเลดีบ้านผมทำเลดี
นั่นแหละ
ฝั่งซ้ายติดทะเลสาบฝั่งขวาติดภูเขาตัวบ้านนี่ติด
เหรอ โอ
โอ
ธนาคา
้
้
ร
ติดธนาคาร
น่าจะพันล้านแล้วแหละพี่ผมว่า
ติดธนาคาร
เดี๋ยววันไหนอยาก
เล่น
เดี๋ยววันไหนถ้าไปแถวบ้านพี่เดี๋ยวไปเล่นด้วย
ได้แต่วันที่
อ่าครับ
28นี่เจอกันนะ